คุณเดาออกไหมครับว่าคนที่รวยที่สุดในประเทศสิงคโปร์เนี่ยเขาทำธุรกิจอะไร พอเรานึกถึงสิงคโปร์นะครับหลายคนนึกถึงธุรกิจการเงินชั้นนำของโลกหลายคนนึกถึงบริษัทเทคโนโลยีนะครับหรือว่าหลายคนนึกถึงอสังหาริมทรัพย์ใหญ่โตอย่างเช่นมารีนาเบย์แซน แล้วก็สนามบินชางฮี ซึ่งทั้งหมดที่ว่ามานี้ถ้าคุณคิดว่ามันเกี่ยวข้องกับคนที่รวยที่สุดในสิงคโปร์คุณคิดผิดครับแล้วที่จริงคนรวยที่สุดในสิงคโปร์คนนี้เขาทำธุรกิจอะไรเขามีแนวคิดอะไรถึงทำให้ธุรกิจของเขาประสบความสำเร็จและแตกต่างจากคนอื่นได้วันนี้ผมจะเล่าให้ฟังครับ สวัสดีครับผม NopPongsatorn วันนี้เรากลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนอกห้องเรียนธุรกิจนะครับเพราะปกติแล้วเวลาที่ผมสอนอยู่ในมหาวิทยาลัยเนี่ยบางครั้งเราสอนเสร็จแล้วนักศึกษาก็จะเอาความรู้ไปใช้แค่ในห้องเรียนหรือว่าในกระดาษข้อสอบใช่ไหมครับซึ่งเราเสียดายนะครับไม่อยากให้เป็นอย่างนั้นก็เลยเป็นที่มาที่วันนี้เอาเรื่องราวเหล่านั้นมาเล่าสู่กันฟังฉะนั้นก่อนไปฟังเนี่ยอย่าลืมฝากกด subscribe ติดตามแล้วก็กดกระดิ่งกันไว้นะครับคุณจะได้ไม่พลาดความรู้ธุรกิจดีๆแล้วก็มุมมองทางการตลาดที่น่าสนใจแบบนี้ที่ผมจะเอามาเล่าให้ฟังนอกห้องเรียนแบบนี้ทุกวันครับตอนนี้คุณกำลังอยู่ในซีรีส์ที่ชื่อว่าคนรวยที่สุดในแต่ละประเทศเนี่ยมหาเศรษฐีเหล่านั้นเขาทำธุรกิจอะไรแล้วเขามีแนวคิดแบบไหนเขาถึงสามารถร่ำรวยที่สุดในประเทศนั้นได้ซึ่งที่ผ่านมามีหลายตอนแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นเม็กซิโกอเมริกาฝรั่งเศสเยอรมันอิตาลีหรือว่าประเทศจีนนะครับวันนี้ถึงคิวของประเทศสิงคโปร์บ้างแล้วก็อย่างที่เกริ่นไปตอนต้นนะครับธุรกิจที่ว่ามาไม่ว่าจะเป็นอสังหาการเงินธุรกิจเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์เนี่ยไม่ใช่คนที่รวยที่สุดในสิงคโปร์เลยครับแต่ว่าคนรวยที่สุดในสิงคโปร์เนี่ยเขามีชื่อว่า Li Xiting ครับผู้ชายคนนี้นะครับจริงๆแล้วพื้นเพเป็นคนจีนเกิดในปี 1951 นะครับที่ประเทศจีนเลยแล้วก็เพิ่งมาได้สัญชาติสิงคโปร์เนี่ยในปี 2018 นี่เองแต่ว่าพื้นเพของเขาครับเขาเกิดขึ้นมาในครอบครัวของชาวสวนนะครับที่บ้านเขาเนี่ยขายผักผลไม้ครับก็เป็นคนจีนคนหนึ่งนะครับในครอบครัวธรรมดาครอบครัวหนึ่งแต่ว่า Li Xiting เองนะครับเติบโตขึ้นมาแล้วก็มีความฝันที่อยากจะเป็นนักวิทยาศาสตร์ครับเขาเลือกที่จะเรียนต่อนะครับในมหาวิทยาลัยที่ชื่อว่า University of Science and Technology of China คือถ้าเปรียบเทียบเนี่ยนี่เป็นมหาวิทยาลัยระดับ top ของจีนนะครับที่มีชื่อเสียงในเรื่องของวิทยาศาสตร์แล้วก็วิศวกรรมโดยสาขาที่เขาเรียนเนี่ยก็คือสาขาฟิสิกส์ครับทำให้เขามีความสนใจแล้วก็มีความรู้ด้านนี้อยู่บ้างนะครับหลังจากนั้นก็เติบโตไปนะครับสายงานของวิทยาศาสตร์เนี่ยแหละครับโดยเริ่มต้นจากการเป็นผู้ช่วยนักวิจัยก่อนในประมาณช่วงปี 1987 นะครับแล้วก็ขอทุนของมหาวิทยาลัยเนี่ยไปทำงานต่อเป็นผู้ช่วยนักวิจัยนะครับซึ่งก็เป็นความร่วมมือระหว่างมหาวิทยาลัยจีนกับฝรั่งเศสหลังจากที่ทำงานในสายนักวิจัยมาเป็น 10 ปีนะครับ Li Xiting ก็ถึงเวลาที่เขาจะเริ่มเส้นทางนักธุรกิจของตัวเองละช่วงนั้นนะครับย้อนกลับไปประมาณปี 1980 เนี่ยทางการของประเทศจีนนะครับมีการส่งเสริมเพื่อที่จะมีเทคโนโลยี healthcare นะครับด้านสุขภาพเนี่ยเกิดขึ้นมาในประเทศจีนด้วยตัวเองไม่ต้องพึ่งพาเทคโนโลยีเรื่องการแพทย์หรือว่าเรื่องการรักษาเนี่ยจากต่างประเทศอีกต่อไปนะครับคือนึกย้อนกลับไปว่าสมัยนั้นเนี่ยประเทศจีนไม่ได้พัฒนามากเรื่องเทคโนโลยีการแพทย์จะต้องเอาอุปกรณ์อะไรเนี่ยก็ต้องซื้อมาจากต่างประเทศทั้งหมดตอนนั้นเองนะครับทางการจีนก็เลยมีโครงการที่อยากจะสนับสนุนบริษัทสตาร์ทอัพแล้วก็บริษัทที่ทำเกี่ยวกับเรื่องนี้โดยเฉพาะนะครับตอนนั้นเอง Li Xiting ซึ่งเป็นนักวิจัย เป็นชาวจีนอยู่แล้ว แล้วก็ไปมีประสบการณ์ระดับโลกมานะครับในยุโรปก็เลยคิดว่าเอ๊ะตัวเขาเองเนี่ยน่าจะสามารถทำอะไรกับสิ่งนี้ได้ แล้วก็ถ้าไม่ใช่เขาเองเนี่ยใครที่ไหนก็คงจะไม่เหมาะเท่าเขาไปอีกกว่านี้อีกละซึ่งก็เป็นจุดเริ่มต้นนะครับที่เขาไปจดบริษัทนะครับเปิดธุรกิจของตัวเองในเซินเจิ้นประเทศจีนครับแล้วในผลงานตอนนั้นนะครับสำหรับบริษัทเขาเองเนี่ยก็คือการพัฒนาเครื่อง MRI เป็นครั้งแรกนะครับของประเทศจีนเอง ตอนนั้นจีนมีเครื่อง MRI ครั้งแรกที่เป็นเทคโนโลยีการแพทย์ชั้นสูงเนี่ยก็มาจากบริษัทของเขานี่แหละ หลังจากนั้นประมาณปี 1990 นะครับบริษัทของเขาเนี่ยก็เติบโตขึ้นมากๆนะครับมีทั้งสิทธิบัตรที่ตัวเองวิจัยขึ้นมาเอง แล้วก็กลายเป็นผู้ผลิตอุปกรณ์การแพทย์รายใหญ่ของจีนเลย ตอนนั้นก็ได้รับเงินลงทุนนะครับไปเข้าตานักลงทุนหลายคนจากทั่วโลก ได้รับทั้งเงินลงทุนนะครับจาก VC ลงทุนเข้ามา แล้วก็เติบโตขยายอย่างต่อเนื่องจนสามารถเข้าไปจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์นิวยอร์กได้ในปี 2006 นะครับนับเป็นบริษัทจีนแรกๆเลยนะครับที่ไปจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์นิวยอร์กโดยเฉพาะอย่างยิ่งในอุตสาหกรรมการแพทย์เนี่ยซึ่งการเข้าตลาดหลักทรัพย์ในครั้งนั้นนะครับเขาก็ได้เงินระดมทุนมากว่า 270 ล้านดอลลาร์สหรัฐครับเป็นจำนวนเงินที่เยอะมากๆ แล้วก็เอาไปต่อยอดธุรกิจของตัวเองจนกลายเป็นผู้ผลิตอุปกรณ์การแพทย์รายใหญ่ของโลกได้ ทีนี้อุปกรณ์การแพทย์ของเขาเนี่ยหลักๆ ก็จะมีอยู่หลายตัวด้วยกันนะครับแต่ว่าเขาจะเน้นไปที่อุปกรณ์พยุงชีพครับเช่นพวกเครื่องช่วยหายใจอะไรแบบนี้ ทีนี้บริษัทก็เติบโตขึ้นเรื่อยๆนะครับแล้วก็มุมหนึ่งของ Li Xiting เองซึ่งเป็นจุดที่น่าสนใจมากๆ ก็คือเขามองว่าลูกค้าของเขาเนี่ยถึงแม้จะอยู่ทั่วโลกก็ตาม แต่ว่าตลาดใหญ่ของเขาก็ยังอยู่ที่ประเทศจีน ทีนี้เพื่อที่จะสร้าง perception ที่ดีให้กับลูกค้านะครับสร้างการรับรู้แล้วก็ความ loyalty ก็คือความจงรักภักดีความศรัทธาจากลูกค้าเนี่ยโดยเฉพาะอย่างยิ่งชาวจีน เขาเลยตัดสินใจว่าเขาไม่ควรจะเป็นบริษัทที่อยู่ในอเมริกาแล้ว ก็เลยทำให้ในปี 2016 นะครับเพียงแค่ 10 ปีหลังจากเข้าตลาดหลักทรัพย์เนี่ยเขาเอาบริษัทออกจากตลาดหลักทรัพย์ครับจาก Public Company กลายเป็น Private Company โดยดีลในครั้งนั้นเนี่ยมีการประเมินว่าน่าจะสูงถึง 1,900 ล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับแต่ว่ามันก็เป็นการซื้อหุ้นคืนกลับมาจากสาธารณะครับแล้วก็ทำให้บริษัทของเขาเนี่ยกลายเป็น private company แล้วก็ได้ใจชาวจีน และก็ที่สำคัญรัฐบาลจีนไปเต็มๆนะครับหลังจากนั้น 2 ปีนะครับ Li Xiting เองก็ย้ายมาเป็นพลเมืองนะครับสัญชาติสิงคโปร์ในปี 2018 ครับเพื่อที่จะมาวางรากฐานในการขยายธุรกิจให้เติบโตเป็น global ต่อไป แต่ว่าไม่ได้อยู่ในตลาดหลักทรัพย์ของนิวยอร์กอีกแล้ว ซึ่งถ้าคุณดูไทม์ไลน์ให้ดีครับนั่นคือประมาณปี 2018 นะครับแล้วก็ปีถัดมา 2019 ก็เกิดไวรัสโคโรนาหรือว่าโควิด -19 ขึ้น ความต้องการในส่วนของอุปกรณ์ทางการแพทย์โดยเฉพาะอย่างยิ่งเครื่องช่วยหายใจมันสูงขึ้นมากๆทั่วโลกทำให้บริษัทของเขาเนี่ยมีมูลค่าสูงขึ้นไปอีก แล้วก็เป็นที่มานะครับที่ทำให้การจัดอันดับเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงก็คือคนสิงคโปร์ที่รวยที่สุดก็เลยกลายเป็นชื่อของเขาขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่งนั่นเอง ทั้งหมดนี้คือเรื่องราวของ Li Xiting นะครับคนที่รวยที่สุดในสิงคโปร์ก็หวังว่าคุณจะได้ไอเดียแล้วก็ได้แรงบันดาลใจดีๆ จากผู้ชายที่รวยที่สุดในสิงคโปร์คนนี้ไปเป็นแรงบันดาลใจ แล้วก็เอาไปต่อยอดไปตกผลึกใช้กับชีวิตประจำวันของตัวเอง หรือว่าใช้กับธุรกิจของตัวเองกันนะครับและถ้าคุณอยากจะฟังเรื่องราวแบบที่ละเอียดมากขึ้นนะครับของธุรกิจของเขาเนี่ยที่ชื่อว่ามินเรเนี่ยว่าเติบโตขึ้นมายังไง แล้วก็ จากบริษัทเล็กๆของประเทศหนึ่งก็คือประเทศจีนเนี่ยกลายเป็นผู้เล่นระดับโลกได้ยังไงในจังหวะที่เขาขยายไปในแต่ละประเทศเนี่ยมันมีมุมมองไหนมีจุดไหนที่น่าสนใจบ้างผมมีวิเคราะห์แล้วก็เล่าแบบละเอียดไว้นะครับจาก Paper Research ที่ซื้อมาเนี่ยเอาไปเล่าให้ฟังในอีกช่องหนึ่งไว้นะครับก็ฝากไปติดตามกันด้วยจะใส่ลิงก์ไว้ให้ใน top comment เนาะเรื่องราวก็จะยาวขึ้นแล้วก็ละเอียดขึ้นนะครับแต่เชื่อผมนะครับถ้าคุณคือผู้บริหารหรือคนที่กำลังอยากทำธุรกิจแม้กระทั่งเป็นนักการตลาดเองก็ตามฟังเรื่องนี้ไปแบบเต็มๆแล้วคุณน่าจะตกผลึกไปได้หลายอย่างเลยทีเดียวฟังฟรีนะครับไม่ได้เสียเงินอะไรเพิ่มแค่แยกช่องไว้ให้คือถ้าอยากไปฟังละเอียดก็จะได้ไปฟังในช่องนู้นเพิ่มเติมนั่นเองเอาละครับแล้วก็สำหรับตอนนี้นะครับอย่าลืมฝากกด subscribe ติดตามแล้วก็กดกระดิ่งกันไว้จะได้ไม่พลาดความรู้ธุรกิจดีๆที่ผมจะเอามาเล่าให้ฟังนอกห้องเรียนแบบนี้ทุกวันนะครับและถ้าชอบคลิปวิดีโอนี้อย่าลืมช่วยกดไลค์นะครับแล้วก็กดแชร์ให้ด้วยมันจะทำให้คนอื่นๆเนี่ยเห็นคลิปวิดีโอของผมมากขึ้นและเหมือนเดิมนะครับอยากให้ผมเล่าเรื่องไหนให้ฟังอีกอยากให้มาแชร์เรื่องอะไรหรืออยากให้เล่าเรื่องราวของประวัติมหาเศรษฐีคนไหนแบบละเอียดในเชิงลึกของมุมมองธุรกิจและการตลาดแบบนี้ก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้นะครับเดี๋ยวผมจะหาโอกาสมาเล่าให้ฟังและสำหรับวันนี้ผมไปแล้วสวัสดีครับ ถ้าหากว่าคุณชอบฝาก Subscribe ติดตามกันด้วยนะครับตอนใหม่ๆออกมาจะได้ไม่พลาดกันและก็ฝากกดไลค์และอย่าลืมกดแชร์กันด้วยนะครับวันนี้ผมไปแล้วอย่าลืมเข้ามาเก็บอาหารสมองกันทุกสัปดาห์กับผม NopPongsatorn สวัสดีครับ